สวัสดีค่ะ จอยนะคะ รับงาน Pretty MC ค่ะ ปกติค่ะ จอยมีผมเสียแตกปลายฟูมากเลย เพราะว่าออกงานค่ะ ต้องได้ยีผมโดนสเปรย์เยอะแยะมากมาย แต่พอจอยได้มาใช้ Acai Berry Hair Serum by PadaSo นั่นเองเนาะ ก็ตอนนี้ก็ทำให้ผมจอยโอ้โหนุ่มสลวยเลย ไม่เชื่อมาดูใกล้ๆได้นะคะ